สวัสดีค่ะเวลาไปโรงพยาบาลในต่างประเทศรู้ไหมว่าแพทย์แต่ละประเภทเรียกว่ายังไงบ้าง คลิปนี้รวมคำศัพท์พอเกี่ยวกับหมอในภาษาอังกฤษที่ใช้บ่อยทั้งแพทย์ทั่วไปหมอผิวหนังหมอเด็กไปจนถึงหมอเฉพาะทางอีกมากมายเรียนแบบเข้าใจง่าย พร้อมประโยคตัวอย่างที่ใช้ได้จริงไม่ต้องนั่งท่องให้ปวดหัวแต่จำได้แน่นอน
Physician.
แพทย์ทั่วไป
Surgeon.
ศัลยแพทย์
Anesthesiologist.
วิสัญญีแพทย์
Radiologist.
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านรังสีวิทยา
Neurologist.
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยา
Cardiologist.
แพทย์โรคหัวใจ
Immunologist.
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิคุ้มกันวิทยา
Psychiatrist.
จิตแพทย์
Psychologist.
นักจิตวิทยา
Physiotherapist.
นักกายภาพบำบัด
Dermatologist.
แพทย์ผิวหนัง
Ophthalmologist.
จักษุแพทย์
Dentist.
ทันตแพทย์
Gynecologist.
นรีแพทย์
Obstetrician.
สูติแพทย์
Pediatrician.
กุมารแพทย์
ประโยคตัวอย่างคำศัพท์หมวด หมอ
The physician gave a prescription after a full checkup.
แพทย์ทั่วไปให้ใบสั่งยาหลังจากตรวจร่างกายอย่างละเอียด ช่วยวินิจฉัยอาการเบื้องต้นก่อนส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญ
The surgeon performed a successful operation.
ศัลยแพทย์ทำการผ่าตัดสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีความแม่นยำคือหัวใจของงานศัลยกรรม
An anesthesiologist ensures the patient feels no pain.
วิสัญญีแพทย์มีหน้าที่ทำให้ผู้ป่วยไม่รู้สึกเจ็บขณะผ่าตัดบทบาทที่สำคัญแต่มักถูกมองข้าม
The radiologist examined the chest X-ray carefully.
แพทย์รังสีตรวจภาพเอ็กซเรย์อย่างละเอียดภาพถ่ายคือคำตอบของหลายโรคที่ซ่อนอยู่
The cardiologist recommended a heart stress test.
แพทย์ระบบประสาทวินิจฉัยว่าเธอมีอาการชักเล็กน้อยการวินิจฉัยเร็วช่วยรักษาได้ทันท่วงที
The cardiologist recommended a heart stress test.
หมอโรคหัวใจแนะนำให้ทำการทดสอบสมรรถภาพหัวใจเพื่อประเมินความเสี่ยงต่อโรคหัวใจในระยะยาว
The immunologist studied allergic reactions in depth.
ผู้เชี่ยวชาญภูมิคุ้มกันศึกษาปฏิกิริยาการแพ้อย่างลึกซึ้งเพื่อนำไปสู่แนวทางการรักษาที่เหมาะสม
The psychiatrist listened patiently during the session.
จิตแพทย์รับฟังอย่างตั้งใจระหว่างการพูดคุยกับผู้ป่วยความเข้าใจคือกุญแจของการรักษาด้านจิตใจ
The psychologist used tests to evaluate mental health.
นักจิตวิทยาใช้แบบทดสอบเพื่อประเมินสุขภาพจิตเครื่องมือที่ช่วยวัดความคิดและพฤติกรรมได้อย่างแม่นยำ
The physiotherapist helped improve muscle strength.
นักกายภาพบำบัดช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการฟื้นฟูร่างกายที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
The dermatologist treated her for severe acne.
แพทย์ผิวหนังรักษาอาการสิวอย่างรุนแรงให้เธอผิวสวยเริ่มต้นที่การดูแลอย่างถูกวิธี
The ophthalmologist examined her blurry vision.
จักษุแพทย์ตรวจไสยศาสตยาของเธอที่เริ่มพร่ามัวดวงตาต้องการความใส่ใจไม่แพ้อวัยวะอื่น
The dentist found two cavities during the checkup.
ทันตแพทย์พบฟันผุสองซี่ระหว่างการตรวจฟันสุขภาพในช่องปากมีผลต่อสุขภาพโดยรวม
The gynecologist discussed hormonal issues.
นรีแพทย์พูดคุยเกี่ยวกับปัญหาฮอร์โมนกับคนไข้เรื่องที่ไม่ควรละเลยในผู้หญิงทุกวัย
The obstetrician monitored the baby's growth.
สูติแพทย์ติดตามพัฒนาการของทารกในครรภ์เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยของทั้งแม่และลูก
The pediatrician advised a vaccination schedule.
กุมารแพทย์แนะนำตารางการฉีดวัคซีนสำหรับเด็กเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันตั้งแต่ช่วงวัยแรกเริ่ม
The neurologist explained the cause of migraines.
หมอระบบประสาทอธิบายสาเหตุของอาการไมเกรนความรู้ช่วยให้หาทางรักษาได้ตรงจุด
The radiologist reviewed the MRI scan in detail.
แพทย์รังสีตรวจผล MRI อย่างละเอียดภาพเดียวสามารถบอกได้หลายอย่างในร่างกาย
The anesthesiologist stayed during the entire surgery.
วิสัญญีแพทย์อยู่ตลอดช่วงเวลาผ่าตัดเพื่อดูแลความปลอดภัยบทบาทเงียบแต่สำคัญที่สุดในการผ่าตัด
The cardiologist explained heart disease prevention.
แพทย์หัวใจให้ความรู้เรื่องการป้องกันโรคหัวใจ เพราะการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษา
คำศัพท์เกี่ยวกับหมอในภาษาอังกฤษไม่ได้มีไว้แค่สอบ แต่ช่วยให้การสื่อสารเรื่องสุขภาพง่ายขึ้นจริงในชีวิตประจำวันยิ่งรู้ยิ่งเข้าใจยิ่งมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยในตอนต่อไป มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งคำศัพท์ภาษาอังกฤษอีกเพียบ